ไป
ต้องถามต้องถามเพิ่นเอง
อ่าเพิ่นมีเฟซบ่เฟซอิหยังที่ได้เข้าไปติดตามเพิ่นว่าอ่ามีสูตรเด็ดจังไดอยากอยากอยากฮู้สูตรนำจังซี่
เออ แม่น อ่า
อ่าจังถามเพิ่นเองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับ
อ่า
แต่ว่าอันนี้สิมาให้เพิ่นอันย้ำให้
แม่นโค้งสุดท้ายล่ะใกล้แล้ว
อ่า ย้ำให้เพิ่นสิเด่นให้ตัวใดเพิ่นสิเน้นให้ตัวใดอ่า สูตรตัวนี้ ปีหนึ่งบ่เคย
ปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวด
ครับผม
นี่หนึ่งมียี่สิบสี่วันที่ศูนย์
ตัดไปหางวด
อ่า
เพื่อเพื่อการพลาดตัดไปหางวด
อ่า
อ่า
อีกสิบเก้างวดนี่คือเป็นทางเฮา
บื้
อืม
อพี่น้อง
ยังบอกคือเก่าเนี่ยเพิ่นบอกคือเก่าเนี่ย
นี่ละ
อ่
เป็นทาง
นี่ละ
า
เก่าเฮา
เออ
แต่ว่าของเรา
เออ
จะตีแล้วของเขาเราไปเราว่าเราบอกเราก็บอก
แต่ว่าไอ้พอเสิร์ชเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์
อ่าอ่าวางได้พ่อ
อ่าแฟน
อืม
แฟนเด็กหุ่นรู้สึกว่าจะหนาตา
อ่า
โอ้โห
นั่นละนั่น
อ่า
เออ
ละแสดงว่า
อ่า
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 แฟนเด็กหุ่นรู้สึกว่าจะ
อ่า
โอ
หนาตา
อ่า
้
แล้วอันนี้อันนี้แล้วแต่ทางทางช่องที่ที่บอก
แม่น
อ่า
คนอะไรนะ
เอ่อพิจารณาเอาเป็น
อ่า
อืม
แนวทางเนาะพ่อเนาะ
อ่า
แมน
อ่าผู้ใดอยากรู้จักสามารถกิ้งก้างได้บ่พ่อ
อืม
ได้ถ้าถ้าเรียกหุ่นมันก็คือมัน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 มือต่อมือบ่คาบต่อคาบเนี่ยบ่คือเลขใหญ่เดิ
ครับผม อ่า
แต่หุ้นนี่คือมันสิผ่านเอฟเอ่อผ่านแอดมินบ่ได้เพราะแอดมินบ่มี
อืม อืม อ่าแม่น
อ่า
เวลามากระดอกกระเดือ
อ่า
กับ
มันต้องโดยตรง
ก็คือกิ้งก้างไงเจ๊พูว่าน่ะ
ครับผม
กับบอก
หรือว่าจะหน้าเฟซ
มันต้องโดยตรงคือไอ้โทรศัพท์เอาหรือว่าหรือว่าไอ้ทางไลน์ส่งทางไลน์เอาจังซี่
อ่า
โอ
เออ้ มีมีมี
ไล่ไล่ก็ไล่พอเสิร์ชนั่นล่ะ
อ่า
การมีเฟซบอ
เฟซก็มีกับผมลิขิตนี่แหละ
มีเฟซเออ
อ่า
ซื้อว่าได้กับพ่อเฟซ
เฟซก็ เฟซกับผมลิขิตนี่แหละ
ฟังอี
อ้าวฟังชัดๆนะคะ
อืม
ฟังดีๆแล้วพี่น้องผม
พ่อมีคิดซื่อๆนี่พ่อพ่อ
ผมไม่คิด
แมนเฟซกับผมลิขิตเนี่ย
อ่า พิมพ์เข้าไปเพราะว่าพ่อเพิ่นจะแจกทุกมือพี่น้อง
โอ
อืม
้
อ่า
แม่น
จะไปเบิ่งอีหลานน้อยนะแม่
ไปติดตามกันเพิ่น
บัด
เออ
จะแจกทุกมือ
ไง
อ่า
ตำบัมเรียนนะจ๊ะ
อ่าเฟซผมลิขิตเนาะ
ผู้ใด
เฟซผมลิขิตเฟซอะแต่ว่าไอ้
อ่า
เบิ่งแน่เดี๋ยวนี้
พอเสือบ่เก่งดอกเลี้ยงเฟซอะพอเสือพอเรียนเดตไล่น่ะ
โอ้
อืมเดตไล่น่ะ
อืม อืมอืม
พอส่วนมากซุ่มที่ถือเรียนนำกันก็มีแต่ซุ่มไล่เพราะว่าพอเสือ
แล้วจังหน่อยแม่
พิมพ์บ่เป็นมีแต่มีแต่เขียนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วส่งให้โลดทันทีนะ
อืม อืม
บ่ได้เก่ง
อืม ครับผม
อืม
อ่ามันก็เป็นแนวทางมาพอเนาะ
เอาจัง
แม่น
เผื่อผู้ใดสนใจ
จังใดกะ เอามื้อนี้สำหรับมื้อนี้เอาสิมาตามต่อไล่สดที่ได้สองเด้งเคลื่อนได้อได้ของไม่น้อยพร้อมพี่น้องได้ของเรือสูตรพรหมลิขิตพร้อมเด้อสำหรับได้
โอ้
เออ
สดพี่น้อง
เออผู้ใดที่ยังอยู่
อ่า
ที่ยังไม่ได้ออกไปเอา
เอาบานนี้ก็สิมาถามเพิ่นเนาะสำหรับสูตรเพิ่นเพิ่นสิเน้นให้ตัวใด
ค่ะ อืม
อ่าเพิ่นสิฟันธงให้ตัวใดไปเนาะพี่น้อง
แม่น
หรือว่าเพิ่นสิจังใดเอาเนาะครับเนาะมาตามต่อพอเสิร์ต
ครับผม
อ่า สูตร
เป็นจังไดพ่อบอกสู่
พรหมลิขิตเนาะครับเนาะ
FC เฮาฟังบ่นี่
สำหรับโค้งสุดท้ายพอเสิร์ชกับว่าท่านได้ยืนยัน ตัวไหนแน่นอนดอกแต่ว่ายังบอกคำเก่าอยู่คือเลขสามตัวก็คือ ตัวเก่านั่นแหละ
อื
ตัวเก่าตัว
บัก
สามสามตัว
ใด
สามเจ็ดเจ็ดบักไอ้บักศูนย์เจ็ดสามนั่นแหละ
โอ
ยังบ้อกคำเก่าอยู่ เพราะ
อ่ะมื้อนั้นมื้อนั้นที่พ่อให้เจ็บมานี่เป็นอาเด่นสามเจ็ดเจ็ดรองสามหกห้า
อืม
แมน
อ่ะตัวระว่างเพิ่นนั่นสามเจ็ดศูนย์
แมน
ยังคือเก่าบ่พ่อ
ยังบอกคำเก่า
โอ้
เพราะว่าที่ส่งเขาไปในไร่ให้ในในกลุ่มนั่นก็คือเลขเทวดาที่ส่งไปในไร่แล้วน่ะ
เป็นตัวไหนเทวดา
เอาก็ส่งไปในไร่ของแอดมินเราเด้
ที่จะเพิ่นให้เปิดอยู่
หมอ
โอ
เปิดเปิดต้องเอาตัวส่งไปหาตะโรนน่ะนี่
้ ไม่เลขเลขจังไดเลขแบบ
เลขเลขอะไรเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใดล่ะพ่อ
อ่ะ
โทรศัพท์เสร็จแล้วที่เอา
อ่ะเปิดให้ดูที่เลขเทวดายัง
ก็
อืม
ไงดู FC
อืมก็เปิดเผย
อ่ะซุ่มซุ่มซุ่มให้ซุ่มให้เอ็น FC เพิ่นเบิ่งนำ
อืม
อ่า
เลขเทวดา
จะได้ให้ FC ดู
อ้าว
ตัวนี้ อันนี้ อันนี้พอเสือบ่ได้ตันใจเองให้ให้ให้ FC ตันใจว่า ตัวไหน
อืมอันนี้เหรอพ่อเลขเทวดานี่บ่
นี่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 
มาทางไหนอีกนี่
อืม
นี่ละ
แคปภาพ แคปภาพ
อืม
อืม
แล้วแล้วแล้วแต่ FC เพิ่นสิตีตัวไหนแต่ว่าพอเสือกันออกมาแล้วคือตัวที่พอเสือปล่อยไปนั่นละ
โอ
โอ้วิเคราะห์ออกมาแล้ว
้
วิเคราะห์มาแล้ว
เอาไปส่องในนั่นน่ะที่มาให้
วิเคราะห์ออกมาแล้วส่วนตัว
อืม
อืม
โอ้ยเห็นมาบุแล้วพี่น้องเอ้ย
เรียกเทวดามาแต่เพิ่นว่า
โอ้ยกล่องแอดมินหลายตัวนะบาทนี่
เห็นบ่ทุ่มพอได้ยินใน
เอา
FC คอมเมนต์มาว่าให้แอปคือว่าเจ้าถ่ายใกล้ๆให้เห็นแนวตำราหั่นน่ะ
อืม
อืมโอ้ยตำรามันก็ต้องได้ว่าง
เออ
แม่น
ดีๆ
อ่ามันต้องเรียก
มันก็ต้องเอาจากกล้องจับ
อืม
ว่าเพราะว่ามันเป็น
มันบ่ล่ะ
อืม
อืม
หลายหลัก
เพราะว่ากล้องน้ำแอดมินหาตัวพี่น้อง
เออ
หาตัวทายพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าขอโทษขออภัยหลายกับสิไปงาม
เออ อ่าเพราะว่าเพิ่นพ่อกับฟังพ่อเพิ่นเจาะเอาพี่น้อง
อ่า อ่า อ่าอ่า
อ่า
ถ้ามือสุดท้ายก็คันนั่นก็ที่โทษจริงก้าวไปหาแอดมินเพิ่นโลดเพราะว่าหยังพอสิบอกเพิ่นว่าฝันดีตัวนี้แล้วว่าซั่น
อืม
จังจังจังซั่นนั้นเอา แต่ยังบอกคำเก่าอยู่เลขสามตัวก็คือชุดเก่าเลขสองตัวก็ที่ตัดไปก็คือชุดเก่าอยู่บ่ทันมีตัวตัวนั่นดอกบ่ทันมีตัวตัดทิ้งเลยคือมีความมั่นใจว่าเลขโอ้ตาย
อืม
แมว
เหนียวเป็นยังพ่อ
โอ้ยเบิ่งนั่นนี่ก็สามเจ็ดเจ็ดแล้วเนาะ
เนี่ย
คือมากวนพ่อ
เออ
หื
คันบ้านเพิ่นนี่คือมากวนพ่อเขาแค่นี้แหมนี่แหมก็หยุมหน้าหยุมหลังอยู่นี่
เบิ่งเบิ่งอยู่ในนี่
มามาให้
เนาะ
เออ
มาให้เป็นตัวใด
ก็คือว่ามันสามเจ็ดเจ็ด
อ๋อ
แม่นบ่ หรือว่าจังใด
ถ้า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 เพิ่นสิบังเนี่ยก็คือตัวท้ายเนี่ย
ฮะ
บ่ศูนย์ก็เป็นแปดนะนะตัวท้ายน่ะถ้าเพิ่นสิบังนี่เพิ่นสิบังนี่เนี่ยตัวตัวหน้าสองตัวแจ้งอยู่แล้วชัดอยู่แล้วล่ะ
ตัวไทายก็พอ โอ้ยก็คือว่าชัดขึ้นซ้ำกันละสามเจ็ดเจ็ดละคือว่าว่า
แต่ว่าผู้ ผู้อันอันพอเสือดว่าเนี่ยก็คือสามเจ็ดเจ็ดบ่สามเจ็ดก็คือสามเจ็ดศูนย์
อ่า
อืม
ถ้าจะเปลี่ยนพ่อก็คือศูนย์เจ็ดสามทันทีบ่ต้องนั้นเลย
อ่าปีน ปีนเผาพร้อม
แม่น
โอ้
เป็นเป็นศูนย์เจ็ดสามทันทีเลย
โห โอ้
พอเลขที่เราเขามันเจ็ดสามแม่นบ่
ครับผม
ในเราเขามันเป็นเจ็ดสาม
อ่า
แต่ว่าเจ็ดศูนย์ก็มีคือกัน
โอ้ในล็อก
เจ็ดเจ็ดก็มีคือกัน ในเราเขาน่ะ
อื ม
มันมีสิทธิ์ออกได้ทั้งทุกตัว
เอาเดี๋ยวเจ็บจะทวนดูพ่อหลักหน่วยสามกับศูนย์
สามกับศูนย์
หลักสิบหกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
แต่ว่าหลักร้อยเพิ่นฟันให้ตัวเดียว
อืม
หลักๆคือสาม
คือตัวใดพ่อคือสามยังคือเก่า
บัดนี้ไอ้คลิปที่สองที่พ่อเสือว่าเจ็ดตัดออก
เออ
ให้ระวังปากพ่อเสือพ่อเสือว่าหยังเจ็ดตัดออก
อ่ะเจ็ดตัดออก
อ่าระวังปากพ่อเสือดีๆว่าพ่อเสือว่าหยัง
อืม
คือเจ็ดตัดออก
อืม
อืม
ลักลักสิบน่ะเจ็ดตัดออก
อ่ะ
ฟังดีๆ
อ้าว
อืม
เออนั่นไปรับแม่รวงสิ
อืม
อ
เออสวัสืดีแม่
ม อืม ครับผม
แอดมินเห็นเป็นไรก็ก็บอกสู่
อ่ะ
FC เพิ่นฟังนำ
เออ
โอ้ก็
อืม
หมูว่าเป็นหยังดอกแม่พูดน่ะบรรยากาศดีหลายมื้อนี่
เห็นบ่พี่น้องอยู่ในไลฟ์สด
อืม
อืม
เห็นบ่เนาะงามอยู่
โอ
งามอยู่เออ
้
อุดรคุณแม่ฝาก
พี่น้องเด้อ
อันนี้ อันนี้คือ
สิบ่อยู่ไสของ
พอเถิดไปซื้อไม่อยู่บ้านเรา
โอ้
ไปซื้อไม้บ้านเราบ้านนี้ก่อนที่เข้าไปเนี่ยไปจุดธูปจุดเทียนขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
อืม
ไปทุก
ให้เฮ็ดงานราบรื่น
อ่า
แล้วไปเห็นไม้มันล่มหากันล่มหากันซื่อๆเนี่ยแต่สามารถเป็นตัวนี้ออกมา
ไม่มันล่ม
ไม้มันล่มหากันซื่อหาลงซื่อนี่
อืม
มันสิมาสามตัว
อื
ต้นต้นคูน
นี่ล่ะ
ม
บ่พ่อน่ะน่าจะ
ต้นยูคา
ต้นยูคา
แมนต้นยูคา
อืม
อื
ส่งเขาไปได้ไล่แอดมินแล้วล่ะตะโดนแล้ว
โอ้ตาโดนเลยบอกว่าได้เบิ่งเลยติ
แม่นแต่โดนแล้วมันได้สิบกว่ามือแล้วมั้ง
โอ้
อื
บ่ทันได้เบิ่งนี่เนี่ย
ม
เออ
บ่ได้ทันได้เบิ่ง
ทั้งวิดีโอทั้งทั้งทั้งอันนี้ทั้งส่งใหายตะโดนแล้ว
อืม อ
โอื
ม้ กะผู้ใดอยากกะ
นี่แหละคือที่ไปที่มาของเลขตัวนี้ ตอนนี้เราเขามันมีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ครับผม
อืม
สามเจ็ดนี่เหรอเจ็ดสามนี่เหรอ
แมนมีอยู่แล้ว
อืม
พอเสือว่าขั้นขั้นบอขั้นบ่มาเจ็ดสามก็คือเป็นเจ็ดศูนย์รถนะนะ
อืม
เลขนะพอเลขไอ้เลขเลขสูตรไอ้นั่นน่ะ ที่มันมายืนตะเก้าอีเบื้องน่ะศูนย์มันมาตั้งสามตัวคนน่ะ
อืม
เลยเลยมีความมั่นใจว่าหลักหน่วยน่ะต้องมีศูนย์ติด
รักด้วย
ครับ
อืมหลักหน่วยื
อ ม
ต้องมีศูนย์ติด
หลักหน่วยนี่สามกับศูนย์
ขันศูนย์
มีหลักมีหลักร้อยเลยที่เพิ่นยืนสาม
ขันศูนย์ยังสิมาทางหน้าอยู่นี่ มันก็สิเป็นแค่ศูนย์เก้ากับศูนย์ศูนย์แค่นั้น แต่พอเสือบ่ได้ฟันส่งให้ดอก
ครับผม
เพราะมัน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 เป็นอยู่นอกกันนั่นอยู่ แต่มันสิมาทางหน้าอีกเด้เนี่ย
อืม
แต่คิดว่ามันน่ามันน่าจะไปอยู่ทางหลังแล้ว
อืม
คือเราบอกเจ็ดให้กูขออยู่หน้าเนี่ยมันสิวางที่นะ
อ
กูอยู่หืลังมาโดนให้กูขออยู่หน้าเนี่ยว่าที่นะ
ม อืม
อืม
อืม เอาจังสั่นละพี่น้องได้อพี่จาร
เอาอันอ่าพ่อเสิร์ชฝากไอ้อ่าแฟนคลับที่จะต้องการไอ้สูตรเลขหุ้นก็
เออ
ครับผม
ก็มาศึกษาได้สูตรเลขหุ้น
อืม
อ่า
มาศึกษาได้หรือว่าที่โทรมาสอบถามก็ได้หมายเลขโทรประเสริฐก็คือ
เออ
อ่า
ศูนย์เก้าหก
อ้าวจดเลยพี่น้อง FC
จดเอาครับผม
พอเอ้ยมื้อนี้กินน้ำจันทร์แล้วน้ำจันทร์น้ำต่อ
หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์เก้าหก
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งสองหกสาม
หนึ่งสองหกสาม
ติดต่อประเสริฐโดยตรงเลย
แมน
อ่า
กันที่ add ไลน์มากก็คือไลน์ประเสริฐนั่นล่ะ
อ่ากับเบอร์นี้ขึ้นเนาะ
เออ
แม่นบ่แม่นเบอร์นี้เด้อ add ไลน์มันอีกเบอร์หนึ่งนี่
ฮะ
เออ
แต่ว่าแต่ว่ามันมัน
โอ้
เอาว่า
จะขึ้นแล้วดอก
ก่อนอื่นโทรให้ติดก่อน
แต่ว่าเบอร์นี้คือสามารถติดก่อน
แม่นคันพวกนี้มีไลน์โทรเข้ามามันจะขึ้นเลยทันทีเลย
โอ
อ้ืม
มันจะขึ้นทันทีเลย
แต่แต่แต่ว่าเฟซนี่คืออหย่างกับพรหมลิขิตซื่อๆพรหมลิขิตซื่อๆเนาะอ๋อ
พรหมลิขิต แม่นพรหมลิขิต ที่ไปที่มาของพรหมลิขิตเนี่ยทุกสิ่งอย่างเป็นพรหมลิขิตหมด
ผม โอ้มันเลยพิสดาร
อืม
อืมแม่น
เนาะพ่อ
พวกไปคิดพิสดารอ
มันเป็นืไปเป็นมาแบบนี้ล่ะ
ม ครับผม
คันฮอดมือหรือว่ามือสุดท้ายหรือก้อนเลขที่ออกนี่ถ้าพอเสิร์ชนั่นอยู่ฝันดีก็สิโทรบอกว่าตัวเดียวป้องเดียวโลด
อ่า ตอนนี้ก็คือยังชุดอันหรือว่าได้ตัดให้เจ็บไปเหรออันนี้มันเป็นเต็มบ่เหรอ
ตัดอันนี้ตัดมือนั่นน่ะตัดเหลืออยู่
เจ็บบ่ได้ถือมาเลย
ที่ บ่ได้มาอันบ่เอาเอาเอาว่าไหมกับ
มันตัวได้นะ
อ๋อ
ว่าไหมก็ได้
เพิ่นให้เพิ่นตัดให้
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อตัดให้ก็ได้
อืม
อ่า
เอาไปสิ
รับให้ก็ได้เอาเอาไปไล่มือพอเสร็จก็ได้เนาะ
เพราะว่าไอ้เป็นจะได้อ่าไอ้เป็นจะได้ทาย
ได้เขียนใส่นี่ก็ได้
อืม
จะได้อยู่เลขหน้าเดียวกันนี่พ่อก็จะ
อ่า กลมวงกลมเอาก็ได้พ่อ
เอาวงกลมแม่นแม่น
อ่า
อ่าวงกลม
แม่นเพราะว่าเลข
เอาวงกลม
เอาเลย
พ่ออะไรแม่นของ
เนาะ
อ่าวงกลม
พ่อแล้วนี่นานี่นะ
อ่าอ่า
ตัวตัวเน้นๆอืม
นานี่ละของพ่อแล้วนี่ เก็บกับลืม อ่าเพิ่นวงกลมเจ็ดศูนย์นะคะ อ่า เพราะว่าเป็นชุดของเพิ่นเพิ่นจำได้เก้าศูนย์โอ้ยสิมาแล้วพ่ออ๋อเจ็ดเจ็ดมันยังมักคือเก่าพี่น้อง FC โอ้กระดาษใหญ่คือพี่น้อง FC ว่าตัวนี้ใครเนี่ยตัวนี้เนาะพ่ออ่า
อืม
นี่ตัวสุดท้าย
นี่
นี่
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถ้าถ้ามันบ่มาสุดนี้ก็คือ ตัวที่สำรองได้ก็คือ คือตัวนี้เพราะตัวนี้มันมันเป็นคู่มันอยู่แล้วตัวนี้ตัวหกสี่นี่
อ่ะ อันไหนพ่อสำหรับกับตัวไหนพ่อ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้
โอ้หกสาม
เพราะมันมันมันจะในชุดเลขสามตัว
อ่ะ
อยู่ในชุดเลขสามตัวที่ว่าหยังก็ไอ้
สามหกห้า
แมนตัวตัวนี้คือคู่ของมันโดยตรงเลยคู่ของมันที่ว่ามาจากไอ้มาจากศูนย์สาม
อืม
ศูนย์สามคู่กับหกสี่แล้วหกสี่เนี่ยมาคู่กับสามหนึ่งสามหนึ่งไปคู่กับเก้าเจ็ดแต่ว่าพอเสือบ่มาเก้าเจ็ดงวดนี่
อืม
พอเสือบ่มา
แต่ว่ามีนะคะพี่น้อง FC เพิ่นบ่ได้ตัดเด้อ
อืม อ่า
เพิ่นบ่ได้ตัดแต่แรกแล้วเพิ่นมีแต่หลายอันนี้คือปล่อยตั้งแต่ให้แอดตั้งแต่ตองวด
ตัดตรงงวดแล้ว
แม่น
อื
ให้ตัดตรงงวดไปแล้ว
นะคะ
ม
คือคือตัวคิดว่ามัน มันอาจจะเป็นไปได้ก็คือที่ว่ากลมให้นี่แหละนี่แหละ
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าจะว่าถามว่าเสือว่าจะขนักตัวไหนขั้นบ่ถือกันจะมาว่ากันเพราะเสือจะยิ่งให้ไป
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเท่านี่เด้ลืมเข้า
อืม
นี่เจ็ดสามเท่านี่
อืมเดี๋ยว
อ่า
นี่ละ
เดี๋ยวเห็นบอกเพราะว่ามันมัน
เจ็ดสาม
เออ
มันอันเอ่อตรงกับอันนี้
สามเจ็ดเจ็ดดิเจ้
แมน
มาเอง
แมน
โอ้
นี่ละ ถ้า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 เลขไอ้ของไอ้ปูแสนข้ามเพิ่นขันมันสิเพี้ยน
อ่า
อ่ะ
มันจะเป็นตัวนี้
อ่าสี่ศูนย์
เลขปู
สี่ศูนย์แม่
สี่ศูนย์
อ่าที่ศูนย์มันจะเป็นตัวนี้
หน่อย
ที่มาสี่หนึ่งนี่เต้
บอกพอเนี่ยเราเขามันเป็นตัวนี้
โอ
จ้ะอันนี้คือล็อกของเพิ่นนะคะเด้อ
อืม อืม
้
อ๋อ
พองวดที่แล้วมันก็เพียบกันน้อยเดียว
อ่าอืมพี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อ
ถ้าถามว่าพ่อพ่อเสือซื้อบ่พ่อเสือก็อยากซื้ออยู่แต่อยากมันบ่ออก
อืม
โอ้ครับ
คือบางเรื่องน่ะศูนย์หกแล้วไปยิบนะ
ต้นฉบับขั้นมันลงทุนน่ะบ่ออกบ่
บ่ออกเพราะเฮ็ดเบิ่งหลายรอบแล้วมันบ่ออก
โอ้
ลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นนั่นที่เพิ่นเคยเรียนน้ำกัน
อืม
อืมค่ะ
เพิ่นก็มาจะซื้อคันซื้อบ่ออก
อืม
สมัยตะกี้แล่นน้ำกันเลขหุ้นเฮ็ดได้แล้วพักแล่นซื้อน้ำกัน
ครับผม
โอ
คัน้มื้อใดพอเสือซื้อน่ะคือมื้อนั้นฟ้าวโลดคันพอเสือบ่ไปเนี่ยถ้าเอาเอาเงินมาพร้อมโลด
อืม
ให้ FC ซื้อนะว่านะ
แม่น
F อ่า คิดชุดให้แล้วก็ลองเมืองก็ได้ผู้ใดที่เพิ่งติดตามนะว่าเนาะอ่า
แม่น
ลองดูเมืองเป็นเป็นจังได
หรือว่าผู้ใดอยากอยากอยากเข้ามาเรียนวิชาก็ก็ได้
เออ
อืม
เปิดสอนให้ได้
โอ้ก็ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์นั่นแหละ
แม่น
แอดเขียน
อ่า
เปิดสอนให้ได้
ให้แล้ว
บางที่ก็มันเป็นได้ไปจริงก็อาจจะมีสำนักเกิดขึ้น
เออ
อ๋อ อาจจะพลาดเจ็บหนึ่งของหาไป
อาจจะมี แมน
อ่าหามีโอกาส
อาจจะมีสำนัก
เอ่อสำนักรองรับลูกศิษย์บ่
แมน
อ่า
ผู้ใดคนถามมาหลายอยู่
เมียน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 
แมน
อยากเป็นลูกศิษย์เพิ่น
อ่าคอมเมนต์ให้อา
อ่า
อาจารย์เสิร์ชหน่อยนะคะ
อยากเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยาก
เพราะว่าสูตรสูตรนี่อ่าพ่อเสือที่สอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจนสามารถถอดเป็นเลขได้
อืม
ถ้าผู้ใดที่มาตั้งใจเรียนดีๆสามารถสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ก่อไก่จนหอดฮอดหูกมับหมดละ
เออ เออ